ที่น่าสนใจก็คือมีถามน้องกลุ่มล่าสุดที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ค่ะ
บอกว่าเอาเวลาช่วงไหนมาศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองแล้วเรื่องอะไรทำไมถึงรู้ได้ลึกซึ้ง มากเลยนะคะเขาก็บอกว่าช่วงที่โควิดที่หยุดโรงเรียนหยุด 2-3 เดือนตอนนั้นนะคะ เขาก็ไปอ่านบอกเล่นเกมก็เบื่อแล้วอะไรก็เบื่อแล้วแล้วก็บรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ไม่ได้สร้างบรรยากาศ ที่แบบ ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นการปรองดองอย่างแท้จริงอะแล้วเขาก็หันมาติดตามข่าวมากขึ้น ก็เพราะคิดอย่างนี้ไงคะก็เพราะว่าไม่ได้ลงไปฟังด้วยตัวเอง ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าไปฟังจริงๆเนี่ยจะทราบว่า น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาไปไกลกว่านักการเมืองที่นั่งอยู่ในสภาอีกนะคะมีแต่ว่าเราเนี่ยเดินตามหลังเขาด้วยค่ะผู้ใหญ่ตอนนี้กำลังเดินตามหลังเด็กๆอยู่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าละอายใจอย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดเราจะไม่ออกมาปกป้องเขาเลยค่ะอย่างน้อยๆก็ปกป้องให้เขามีพื้นที่ในการมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีการคุกคามได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนมากค่ะ การบริหารประเทศโดยใช้ความเชื่อ มันล้มเหลวนะคะทำให้ประเทศชาติมาถึงจุดนี้นะคะจะเรียกว่า อยู่ก้นเหวแล้วนะคะถ้าควรจะบริหารประเทศด้วยความจริงมากกว่าอย่าใช้ความเชื่อค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเด็กๆไม่ได้ถูกชักจูงง่ายขนาดที่ท่านเข้าใจนะคะท่านจะต้องทราบแล้วว่าโลกยุคนี้มันชักจูงกันไม่ได้ง่ายๆนะคะถ้าชักจูงง่ายขนาดนั้นรัฐบาลเป็นฝั่งที่ได้เปรียบฝ่ายค้านทุกอย่างนะคะมีทรัพยากรครบทุกอย่างสื่อกระแสหลักก็อาจจะมีความเกรงใจรัฐบาลมีอะไรต่ออะไรนะคะก็ไม่ได้เสนอข่าวชุมนุมมากเท่าที่ควรนะคะมีแต่สื่อประเภทสื่อออนไลน์เท่านั้นนะคะแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นการจับกุมที่ไม่เป็นธรรม นะคะจับกุมแกนนำเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งถ้าไปเทียบกับ อย่างที่เขาคุยกันว่าคดีของลูกคนร่ำคนรวยในบ้านเราคดีบอสกระทิงแดงคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจะขอถามกลับไปว่าถ้ารัฐบาลนะคะคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นก็อยากให้รัฐบาลซึ่งมีทรัพยากรครบทุกอย่างมีงบประมาณนะคะมีเครื่องมือ รัฐทุกอย่างมีกลไกรัฐที่สนับสนุนทุกอย่างทำไมถึงชักจูงอยู่เบื้องหลังเด็กไม่ได้ล่ะคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับฝ่ายผู้มีอำนาจมากกว่านะคะ ฝ่ายเยาวชนพวกนี้เขาก็เมื่ออึดอัดคับข้องอะไร เขาก็ ทนไม่ไหวออกมาแสดงออกนะคะแต่จะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากน้อยแค่ไหนในระดับไหนอยู่ที่การวางท่าทีของรัฐบาล โดยเฉพาะผู้นำประเทศฝ่ายบริหารคือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็กลไกของรัฐด้วย ซึ่งอย่างเช่นมีสพฐ.ออกจดหมายมาเวียนไปถึงโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศแล้วนะคะ ว่าให้โรงเรียนให้ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมทั้งหลายเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตาม ที่ทางกระทรวง ได้ออกหนังสือเวียนมานะคะ แล้วถ้าผู้นำประเทศพูดอย่างหนึ่งแล้วก็ผู้ปฏิบัติทำอีกอย่างหนึ่งตลอดเวลาแบบนี้ มันก็ไปไม่ถึงไหนแล้วอะค่ะแล้วก็การจะยกระดับการ ความรุนแรงหรือความเคลื่อนไหวอะไรอะอยู่ที่ท่านทั้งอยู่ที่ฝ่ายท่านทั้งสิ้นนะคะไม่ใช่อยู่ที่ฝ่ายเด็กๆ